สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสิบเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ที่แอนโทนี บลิงเคนพยายามบินไประหว่างเลบานอนกับอิสราเอลเทลอาวีฟเพื่อเจรจาหยุดยิงในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีระหว่างคามาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์ในเจ็ด swing state นั้นคะแนนสูสีกันมาก สุดท้ายอยู่ที่ เจ็ด รัฐนี่แหละครับ ใครจะเป็นผู้ชนะ เพราะต่อให้คะแนนโพลนำอยู่ของคามาลาแฮร์ริสเหมือนฮิลลารีคลินตันเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับนำอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วแพ้โดนัลด์ทรัมป์ใน เจ็ด swing state ของ ฮิลลารีคลินตันคามาลาแฮร์ริสจะเหมือนอย่างนั้นอีกหรือไม่ นี่คือสิ่งที่เดโมแครตนี่ค่อนข้างจะวิตกกังวล เพราะคะแนนเสียงส่วนใหญ่ชาวขาวและแม้แต่ชาวอเมริกันผิวดำก็ยังที่จะเทไปทางโดนัลด์ทรัมป์ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจและผู้นำในเรื่องของกีดกัน เกี่ยวกับการที่อพยพเคลื่อนย้ายมาดินแดนของอเมริกา นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของสองอาทิตย์สุดท้าย กลับมาดูให้ดีในเรื่องของ Macro Outlook นะครับ Macro Outlook แน่นอนครับ ถ้าทำมาสงครามการค้าภาษีจะจำขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับธุรกิจบางอย่างสำหรับประเทศจีน และประเทศทั่วโลกจะเจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเดิมนั้น ก็จะทำให้ภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาเกิดหายนะและถดถอยลงได้ในอนาคตในอีก สี่ ปีข้างหน้า นี่คือภาพมอนิเตอร์ และการที่จะทำลดภาษีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจขณะที่เดโมแครตขึ้นภาษีคนรวยจาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือความขัดแย้งและชนอเมริกันจะต้องคัดเลือกเอาเอง แต่โดยภาพรวมแล้วเศรษฐกิจนั้น มีความเปราะบางมากยิ่งขึ้นแน่นอน เพราะความวิตกกังวลของภาษี เพราะเงินรายได้ของอเมริกันนั้นยังไม่ดีพอ มีการลดภาษีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งสองฝ่ายอยู่ดีแล้วครับ ในการใช้เงินไม่เงินมหาศาลนะครับ หนึ่งจุดแปด trillion ยู เอส ดอลลาร์ จะเป็นหนี้สาธารณะถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับชาวอเมริกันในอนาคต เหมือนกับญี่ปุ่นแล้วครับหนี้ครัวเรือนตอนนี้สูงขึ้นมาก ทำให้ทะลุรายได้ไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือความวิตกกังวลความเปราะบางของ Macro Outlook อีกรอบหนึ่ง และกลับมาดูนะครับ ความอ่อนแอของภาวะเศรษฐกิจในไตรมาสที่ สาม ของจีนออกมา สี่จุดหก ที่ค่อยๆเป็น ห้าจุดสอง แล้วก็ สี่จุดแปด หรือ สี่จุดหก และในไตรมาสสุดท้ายจะเหลือเท่าไหร่ และปีหน้า forecast ทั้ง ไอ เอ็ม เอฟ และ World Bank คิดว่าจะอยู่แค่ สี่จุดสาม ถึง สี่จุดห้า ไม่มีวันถึง ห้า จีนก็ต้องใช้มาตรการกระตุ้นเต็มที่ถึงได้ ลดภาษี แล้วก็พยายามลดดอกเบี้ยลงเพื่อกระตุ้น เศรษฐกิจภายในเพื่อ consumption consumer ที่จะจำขึ้นให้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีข้างหน้า คือ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ใน สาม ปีนั้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ก็คาดหวังว่าจีนจะกระตุ้นอย่างไร ขณะเดียวกันความเปราะบางของกลุ่มเปราะบางทั่วโลกนั้น และเงินทุนเคลื่อนย้ายที่กำลังเคลื่อนออกจากจีนวัตถุกิจการการค้าในเรื่องของ Macro ในเรื่องของชิปเซมิคอนดักเตอร์ supply chain เอ ไอ ทั้งหมดที่กำลังเติบโตแกร่งมากในรอบ สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปีข้างหน้า จะเห็นชัดเจนนะครับ หุ้นของอเมริกา all time high โดยเฉพาะกลุ่ม เจ็ด นางฟ้านะครับ Microsoft Amazon Apple Tesla ก็จำขึ้นมาแต่ที่ all time high คือ Nvidia Microsoft และก็ Apple นี่คือภาพมอนิเตอร์เห็นการเติบโตแกร่งมากในเรื่องของ Apple ในธุรกิจที่จีนที่กลับมาสั่งซื้อ iPhone ขณะที่ใน Nvidia นั้นก็ต้องกระจายการลงทุนเต็มที่และมาใน Southeast Asia รวมทั้งประเทศไทยในต้นธันวาที่จะเข้ามาในเยาวราชที่เขาเคยอยู่สมัยตอนเด็กที่อพยพมาจากไต้หวันกับ คุณพ่อนั้นแน่นอนครับ จะเห็นการลงทุนซึ่งปัจจุบัน เศรษฐภาวะเศรษฐกิจของไทย ถ้าเราตัดการเมืองที่เกิดขึ้นในเดือน นี้นะครับ โดยเฉพาะ วันอังคารที่ผ่านมานั้น ที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้อัยการสูงสุดไต่สวนและแจ้งมาภายใน สิบห้า วันที่มีผู้ร้องเรียนไปถึง หก รายนั้น เสนอขึ้นมา และจะตัดสินว่าจะรับเป็นคำร้องหรือไม่ อนาคตนั้นแน่นอนครับ ต้องมีและก็ตัดสินใจ จะมีเกิดขึ้นภายใน หกถึงแปด เดือนข้างหน้าครับ อาจจะเป็นกลางปีหน้า ถ้า เกิดปัญหาการเมือง รัฐบาลก็แค่ยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่เท่านั้นเอง อย่าไปหวั่นวิตก ก็เป็นจังหวะของเม็ดเงินที่วายุภักษ์สองที่จะเก็บหุ้นสะสมเป็น long term fund สิบ ปีข้างหน้า ยิว สามถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ fund ในประเทศทั่วไปอยู่ที่ Take Profit หรือกองทุนต่างประเทศที่ซื้อมา ห้าหมื่น ล้านแล้วกลับมาขาย สองหมื่นห้าพัน ล้านเรียบร้อยแล้วนั้น ก็จะเป็นเงิน Take Profit และจุดท้ายก็ต้อง share buyback กลับในกลุ่มแน่นอนครับที่ได้ประโยชน์ เทรนด์ดอกเบี้ยลงนั้นอาจจะค่อยๆชะลอตัวลงที่เฟดนะครับ ไม่รีบลดดอกเบี้ยอย่างเต็มที่จะค่อยเป็นค่อยไปอย่างเก่ง ศูนย์จุดสองห้า ในเดือนหน้านี้ แล้วก็เดือนธันวานี้ ขณะเดียวกันทั่วโลกเศรษฐกิจก็จะต้องลดดอกเบี้ยตาม นี่คือภาพมอนิเตอร์เหมือนกับจีนลดไปเรียบร้อยแล้ว กลับมาดูให้ดีนะครับ sector ที่จะควร weighted แข่งกับกองทุนวายุภักษ์ take profit ไปเรียบร้อยเรื่องของการเมืองเกิดขึ้นในวันอังคาร และอาทิตย์นี้ที่หุ้นปรับฐานที่นิวยอร์กนั้นก็เป็นการเก็งกำไรออกมาและลดพอร์ตลงทุนเก็งกำไร ฉะนั้น กลุ่มที่จะไฮไลท์ก็คือ บิสที่ลงทุนและเติบโตแกร่งประชุมสุดท้ายในวันนี้จะใช้สกุลเงินเดียวกัน ฉะนั้นบิตจะเป็นไฮไลท์ของสกุลเงินดอลลาร์ที่จะอ่อนแอลงและเข้าสู่สกุลทองคำ ขณะที่รัสเซียนะครับตั้งธงไว้ดูดทองคำเข้าอยู่ในสกุลเงิน ของ Central Bank ห้าหมื่นหนึ่งพัน รูบิล เก็บในเรื่องของสกุลทองคำแทน ฉะนั้น Central Bank อื่นๆที่กำลังประชุมกัน สามสิบ ประเทศในสกุลที่กลุ่มบิตของรัสเซียนั้นก็จะหันมาเก็บทองคำ ฉะนั้นทองคำนั้นมีโอกาสทะลุถึงกลางปีหน้า สามพัน เหรียญแน่นอนเป็นอย่างต่ำ เก็บให้ดีขณะเดียวกัน sector อื่นๆของตลาดทุนตลาดหุ้นนั้นก็จะเติบโตได้สำหรับตลาดหุ้นไทยเช่นเดียวกัน หนึ่งพันห้าร้อย นั้นเบรกอยู่แล้ว แต่นี่ profit taking ลงมา consolidate สำหรับตลาดหุ้นไทย หนึ่ง สี่สี่ศูนย์ ถึง หนึ่งสี่แปดศูนย์ เป็นจังหวะเก็บหุ้นกลุ่ม banking กลุ่มของพลังงานไฟฟ้าทดแทน เพราะทุกคนพุ่งเป้าเข้าโซน อี อี ซี ที่ บี โอ ไอ อนุมัติไปแล้วถึง ห้าแสน ล้าน โดยเฉพาะ sector อะไรครับ ของชิป เอ ไอ ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ พี ซี board ที่จะเป็นฐานล่า Data Center Cloud Center ในอนาคต ไทยจะเป็น based on แล้วก็ผลิตอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ไทยก็จะพุ่งเป้าผลิตส่งออกได้ปีหน้า หกแสนแปดหมื่น คันสำหรับ หก ปี สองพันยี่สิบห้า ในปีหน้านั้น เลือกให้ดีนะครับ กลุ่มเหล่านี้แหละครับจะเติบโต แล้วก็กลุ่มที่ healthcare เข้ามาแทน เพราะทุกคนจะเก็บหุ้นพอร์ตใหม่ก็คือกลุ่มของแน่นอน Data Center Cloud Center ชิป Semiconductor เอ ไอ ทั้งหมด ฮาน่าถึงลงทุนในธุรกิจ เอ ไอ อีก ห้าร้อย ล้านเหรียญ ในประเทศไทยที่เป็นฐาน base ที่เติบโตแกร่งในเรื่องของ Data Center เอ ไอ ทั้งหมด เหมือนกับฮาน่าร่วมกับปตท.ผลิตชิปต้นน้ำแห่งแรกในประเทศไทยนั้นจะเติบโตแกร่งใน สอง ปีข้างหน้า ก็เก็บหุ้นสะสมหุ้นเหล่านี้แหละครับ เดลต้า คาวคอม ที่จะ NVIDIA จ้ำเติบโตและผลิตฐาน ที เอส เอ็ม ซี ก็เข้ามาผลิตก็จะเป็น เอื้อประโยชน์ให้กับแคลคอม เหมือนกับฮาน่าร่วมกับปตท.แล้ว เค ซี อี จะร่วมกับใครล่ะครับ นี่คือสิ่งที่ NVIDIA เข้ามามีความชำนาญใน พี ซี board นั้น เก็บให้ดีนะหุ้นเหล่านี้จะเติบโตแกร่ง สองสาม เท่าใน สอง ปีข้างหน้า มันจะเหมือนเจ็ดนางฟ้าของอเมริกาแหละครับที่จำขึ้น สิบห้า เท่าทั้งนั้นคือ NVIDIA Meta Microsoft Amazon และก็ Apple หุ้นเหล่านี้เก็บเข้าพอร์ตให้ดีครับ ขณะที่ Consolidate และยังไงสิ้นปีก็คือโอกาส สอง เดือนสุดท้าย หุ้นจะทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย ไปทดสอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ และรอปีหน้าต่อที่กนง.ยังไงลดดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้า แน่นอนใน สอง เดือนข้างหน้านี้ นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ทั้งหมดเก็บหุ้นให้ดีครับ สวัสดีครับ